รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอาทิตย์ข่าวเด็ดวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ อีกเพียงประมาณไม่ถึงสองชั่วโมงก็จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ลากันทีนะครับปีเถาะแล้วก็จะขึ้นสู่ปีมะโรงนะครับอีกเพียงชั่วโมงครึ่งก็จะจุดพลุจุดพลุกันนะครับแล้ววันนี้ สามสิบเอ็ด ธันวาคมก็จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะครับวันนี้สบายๆครับเราจะสรุปข่าวเด่นๆตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในส่วนของสภาวะเศรษฐกิจ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยวันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วมากเหมือนติดปีกบินเลยนะครับผมไม่เชื่อเลยนะครับวันที่นั่งสนทนาพูดคุยกับท่านผู้ชมในเรื่องของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหมือนเมื่อคุยกันเมื่อประมาณสัก สี่ห้า สัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองวันเวลาก็ชุบผ่านไปอย่างรวดเร็วมากๆทีเดียวเนี่ยนะครับก็เหมือนกับคุยกันเมื่อวานนี้เองแต่ก็มาถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแล้วเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามครับมาคุยกันเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจกันก่อนเนี่ยนะครับก็คาดการณ์กันว่าหลังจากโควิด สิบเก้า เมื่อปี สาม ปีที่ผ่านมาแล้วก็ค่อยๆฟื้นกันมาแล้วก็ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อปลายปีที่แล้วน่าจะเรียกว่าค่อยๆผงกหัวขึ้นคาดการณ์กันว่าปีนี้น่าจะสภาวะเศรษฐกิจในปีนี้เนี่ยน่าจะค่อยๆผงกหัวขึ้นนะครับเป็นรูปเรียกว่าค่อยๆพุ่งหัวขึ้นแต่ก็ปรากฏว่า ในปีนี้ในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับก็คาดการณ์กันว่าอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจหรือ จี ดี พี เนี่ยน่าจะโตประมาณถึง สามเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวหรือ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ปรากฏว่าในไตรมาสที่หนึ่งไตรมาสที่สองเนี่ยมันก็ไม่เป็นไปตามคาดนี่นะครับมันก็ไปโตเพียงประมาณสัก สองจุดเจ็ด สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ พอไตรมาสที่สองพอไตรมาสที่สามเนี่ยสภาวะเศรษฐกิจของโลกเนี่ยนะครับมันมีเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจโลกที่เปราะบางแล้วก็ถึงขั้นอ่อนแอโดยเฉพาะยิ่งสภาวะเศรษฐกิจของอเมริกา แล้วก็กลุ่มประเทศสหภาพยุโรปโดยเฉพาะยิ่งจีนเนี่ยนะครับไม่น่าเชื่อว่าอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยของเขาไม่ได้โตไปตามคาดซึ่งคาดว่าจะโตประมาณ สี่จุดห้า ถึง สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ก็โตเพียงประมาณสัก สี่จุดสอง หรือ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาวะเศรษฐกิจของสหภาพยุโรปนั้นเนี่ยก็ไม่โตมากมายและเงินเฟ้อในช่วงแรกๆเนี่ยโตถึงประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอเมริกาโตประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับอัตราเงินเฟ้อเนี่ยโตไม่สูงมากสักเท่าไหร่โตประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับพอไตรมาสที่สามเนี่ยสภาวะเศรษฐกิจโลกในเรื่องการทั้งส่งออกและเรื่องการนำเข้าเนี่ยมันไม่โตอย่างที่คิดไว้ครับท่านผู้ชมครับมันก็โตเพียงเรียกว่า ประมาณสัก ทั้งในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจโลกทั้งสหภาพยุโรปทั้งในเรื่องของจีนและและโดยเฉพาะยิ่งทั้งเรื่องของอินเดียและก็สภาวะเศรษฐกิจของประเทศอเมริกาเนี่ยมันไม่ได้โตเป็นไปตามคาดเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยมันไม่ไปโตตามที่คาดหวังดังนั้นสภาวะเศรษฐกิจที่คาดกันว่าปี หกหก เนี่ยน่าจะฟื้นมันก็ไม่ได้ถึงกับฟุบเนี่ยนะครับมันก็เรียกว่าค่อยๆคงที่มันเหมือนกับมันจะขึ้นค่อยๆขึ้นแล้วมันก็อยู่นิ่งอยู่อย่างนั้นเนี่ยนะครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องสภาวะเศรษฐกิจจีนเงินเฟ้อมันก็เรียกว่าเฟ้ออย่างมากมายทีเดียวจนในเรื่องของ ทั้งในเรื่องของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยก็ต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยประมาณสัก สี่ถึงห้า ครั้งทีเดียวเนี่ยนะครับจนขึ้นไปถึงถึง สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีแนวโน้มว่าปีหน้าอาจจะขึ้นอีกก็เป็นได้เนี่ยนะครับและก็ประเทศอังกฤษเนี่ยก็เงินเฟ้ออย่างมากมายทีเดียวจนค่าของเงินปอนด์ของประเทศอังกฤษเนี่ยเรียกว่าตกค่ามาทีเดียวจนถึงประมาณสัก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด บาทเงิน ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยราคาก็ตกขึ้นมาแต่ราคาทองคำก็พุ่งพรวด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 ขึ้นไปทีเดียวก็ถามว่าอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศจีนปีนี้เนี่ยน่าจะโตประมาณ สามจุดแปด สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่และก็ประเทศรัฐบาลของประเทศจีนของท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยบอกว่าให้คนจีนเนี่ยอย่าไปท่องเที่ยวต่างชาติมากมายเที่ยวในเมืองประเทศจีนของเขาเถอะเนี่ยนะครับเพราะเขามีประชากรประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย อ่า หนึ่งพันสี่ร้อย กว่า หนึ่งพันสี่ร้อย กว่า ห้าสิบ กว่าล้านคนเกือบๆจะ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านคนเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าให้เที่ยวกันในเมืองจีนเถอะเพื่อที่จะ ทำให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในเมืองจีนเนี่ยฟื้นฟูขึ้นมาก็เที่ยวในเมืองจีนก็ทำให้คนไทยเนี่ยคาดหวังมากว่าจะได้การรับการ ดูแลนักท่องเที่ยวจีนเพราะว่าเปิดให้วีซ่าจีนเนี่ยทั้งจีนทั้งคาซัคสถานแล้วก็ไต้หวันแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งจาก จากรัสเซียนะครับให้มาเที่ยวในเมืองไทยได้วีซ่าเนี่ยถึง เก้าสิบ วันทีเดียวเนี่ยนะครับแต่ก็ปรากฏว่านักท่องเที่ยวจีนเนี่ยก็มาก็ไม่ค่อยมาท่องเที่ยวในเมืองไทยเพราะเหตุผลอะไรครับเพราะว่ากลัวเรื่องของกลุ่มในเรื่องของลักพาตัวกลุ่ม จีนสีเทานะครับเพราะว่าประเทศจีนเนี่ยเขาเจริญรุ่งเรืองมากเนี่ยนะครับผมก็ชอบไปเที่ยวที่เมืองจีนแต่ปรากฏว่าคนไทยเนี่ยนะครับไปเที่ยวทั้งญี่ปุ่นทั้งเซินเจิ้นทั้งฮ่องกงนะครับไปเที่ยวไปเที่ยวที่ประเทศอังกฤษมีภัตตาคารที่อังกฤษแห่งหนึ่งที่เวสวอเตอร์นะครับมีคนไทยเนี่ยแน่นร้านเลยรู้สึกว่าคนไทยจะเป็นมหาเศรษฐีท่องเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมากที่สุดเลยเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่าในทางกลับกันประเทศต่างประเทศที่มาเที่ยวในเมืองไทยนี่ก็มีทั้งชาวตะวันออกกลางมีชาวอินเดียมาเที่ยวในเมืองไทยแต่ชาวจีนเนี่ยก็มาเหมือนกันแต่มาไม่มากสักเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะยิ่งมาจาก ทั้ง คุนหมิงจากเซินเจิ้นกวางโจวนะครับมาเที่ยวในเมืองไทยและชาวมาเลเซียชาวเวียดนามก็ทำให้อัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของปีนี้ไม่เคยฟื้นตัวสักเท่าไหร่แต่เขาหวังว่าปีหน้า จี ดี พี หรืออัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หรือ สองห้าหกเจ็ด น่าจะฟื้นตัวดีเนี่ยแหละครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของปกติทุกสิ่งทุกอย่างก็คงจะต้องเข้าที่เข้าทางเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามครับก็หวังว่าปีหน้าเนี่ยสภาวะเศรษฐกิจโลกก็จะเรียกว่าค่อยๆเคลื่อนที่เข้าสู่เข้าที่เข้าทางเนี่ยนะครับก็หวังว่า มีทั้งผิดหวังและก็น่าชื่นชมเนี่ยนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดในเรื่องของสงครามเรื่องยูเครนกับรัสเซียเนี่ยก็ยืดเยื้อกันมาเกือบๆจะสองปีเต็มๆแล้วเนี่ยนะครับทำให้ราคา พลังงานเนี่ยก็เรียกว่ามันก็ทำให้เรียกว่าราคาพลังงานราคาน้ำมันน้ำมันเนี่ยก็มีการปรับท่าทีกันไปซึ่งทำให้ประเทศไทยเนี่ยก็เรียกว่า มีการปรับและลดราคาราคาน้ำมันกันมาทั้งแก๊ส แอล พี จี แอล พี จี อะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ไม่ให้เกินราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยเกินสามสิบบาทราคา แอล พี จี ไม่ให้เกินสี่ร้อยยี่สิบสามบาทแล้วก็พยายามช่วยเหลือในเรื่องของกลุ่มเปราะบางเนี่ยในเรื่องของ กิจการพลังงานเนี่ยไม่ให้เกินสามบาทกว่าๆเนี่ยนะครับเพื่อช่วยเหลือในเรื่องตรงนี้เนี่ยแต่ช่วยเหลือประมาณสักเดือนมกราคมปีนี้ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยไปจนถึงมีนาคมและเมษายนนะครับก็พยายามช่วยเหลือตรงนี้ในขณะเดียวกันสงครามอิสราเอลกับฮามาสซึ่งฮามาสเนี่ยก็เป็นกลุ่มเล็กๆเป็นเป็นเป็นกลุ่มคล้ายๆเป็นกลุ่มก่อการร้ายเนี่ยอยู่ในรัฐอิสระของ รัฐปาเลสไตน์ซึ่งเป็นกลุ่มเล็กๆเนี่ยอหังการมากครับก็เรียกว่าบุกอิสราเอลแต่ผมก็เจอนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลไปที่มาบุญครองเขาก็พาลูกเล็กๆมาเดี๋ยวผมก็ถามเขาบอกไม่กลัวสงครามเหรอเพราะคนไทยเวลาดูข่าวเนี่ยนึกว่าเกิดสงครามขึ้นทั้งหมดเนี่ยในประเทศอิสราเอลเขาบอกไม่มีอะไรเลยเกิดเฉพาะชายแดนที่ฉนวนกาซากับฮามาสเท่านั้นเองก็สงบสุขกันดีก็เราก็อย่าไป หรือว่าเรียกว่าไปเข้าใจผิดคิดว่าเกิดสงครามทั้งหมดที่ประเทศอิสราเอลนะครับก็ไม่ได้โหดร้ายอะไรมากมายขนาดนั้นเขาก็พาลูกเล็กๆเข้ามาก็พยายามเวลาเวลาที่เราเสพข่าวเนี่ยเราต้องเข้าใจนะครับว่ามันไม่ได้เกิดอะไรรุนแรงมากมายในขณะเดียวกันนะครับสหรัฐก็ครองอันดับหนึ่งกราดยิงมากที่สุดยอดเพิ่มถึงสองเท่านะครับแล้วก็ในเรื่องของปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ disruption แห่งปีนะครับแล้วก็เกิดการ lay off หรือการทำให้คนออกจากที่ทำงานเนี่ยมากที่สุดในอเมริกานะครับแล้วก็ปีหน้าในเรื่องของปัญญาประดิษฐ์เนี่ยก็จะรุกคืบเข้ามาทำงานแทนคนเพราะฉะนั้นคนก็ต้องมีความรู้มีประสบการณ์ในการทำงานอย่างมากมายทีเดียวเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมาเรียนทางด้านคอมพิวเตอร์เรื่องปัญญาประดิษฐ์แล้วก็จะมีหุ่นยนต์ที่เป็นคนมาทำงานแทนคนโอ้อาจจะมีไชยายิ้มวิไลอีกคนหนึ่งซึ่งเป็น robot เข้ามาทำงานแทนที่ผมก็ได้นะครับอีกประมาณหนึ่งปีสองปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ เราต้องมีการระมัดระวังกันในเรื่องของคอมพิวเตอร์เรื่อง robot และเรื่องปัญญาประดิษฐ์นะครับการล้มละลายของธนาคารใหญ่ของโลกนะครับทั้งในเรื่องของ ธนาคารซึ่งผมก็จำชื่อไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับในเรื่องของ เจ พี Morgan ในเรื่องของธนาคาร Lehman Brothers ของประเทศอเมริกาก็ล้มละลายกันอย่างมากมายทีเดียวเนี่ยนะครับมันก็เกิดจากสภาวะเศรษฐกิจของอเมริกาซึ่งอเมริกาวันนี้ก็ไม่เหมือนวันก่อนแล้วนะครับไม่ใช่ประเทศมหาอำนาจของโลกแล้วกลับเป็นประเทศจีนซึ่งมีสภาวะเศรษฐกิจที่ดีทีเดียวนะครับอินเดียขึ้นอันดับหนึ่งประชากรมากที่สุดในโลกแล้วเนี่ยนะครับนำประเทศจีนไปแล้วแต่น่าจะนำประเทศจีนไปประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยล้านกว่าคนเท่านั้นเองเนี่ยนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับประเทศอินเดียนั้นมีมหาเศรษฐีเนี่ยคือชั้นพราหมณ์แล้วก็ชั้นกษัตริย์เนี่ยมากแล้วก็ชั้นจันทานเนี่ยแล้วก็มีคนยากคนจนเนี่ยมากที่สุดเลยแต่อินเดียเวลารวยแล้วเนี่ยโอ้โหขออนุญาตเลยนะครับอภิมหาโคตรรวยและรวยจริงๆเลยนะครับก็เรียกว่าเป็นเรื่องที่ดีทีเดียวนะครับเมืองโบราณศรีเทพขึ้นเป็นมรขึ้นมานะครับแล้วก็สงกรานต์ไทยเป็นทะเบียนมรดกโลกจากยูเนสโกก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีทีเดียวเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องให้ความดีใจเช่นเดียวกันในขณะเดียวกันนะครับเราได้นายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบซึ่งเป็น มาจากภาคเอกชนนะครับทำเรื่องบ้านจัดสรรแสนสิริแล้วก็เป็นคนที่ไหว้สวยมากแล้วก็ชีพจรลงเท้าโอ้ทำงานอย่างหนักสาหัสสากรรจ์เดินทางตลอดเลยนะครับแล้วก็มาทำหน้าที่แทน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีลุงตู่ในที่สุดท่านก็ได้เป็นในเรื่องของไปเป็นองคมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็แสดงความดีใจนะครับแล้วท่านนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยก็พักร้อน สิบเก้าถึงยี่สิบสอง ธันวาคมและ ยี่สิบสาม ก็เรียกว่ามาทำงานทั้งหมดนี่นะครับแล้วก็การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบและหนี้ในระบบเนี่ยนะครับบอกให้เป็นวาระแห่งชาติจริงๆแล้วหนี้ในระบบหนี้นอกระบบเนี่ยไม่ใช่เกิดขึ้นในสมัยท่านนายกเศรษฐาทวีสินหรือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเกิดขึ้นมาหมักหมมมานานอย่างมากมายทีเดียวนะครับโดยเฉพาะยิ่งหนี้ในระบบทั้งข้าราชการครูทหารตำรวจตำรวจข้าราชการพลเรือนเนี่ยติดหนี้มหาศาลมากมายทีเดียวเนี่ยนะครับดังนั้นว่าวาระแห่งชาติเนี่ยก็จะต้องให้ธนาคารของรัฐทั้งกรุงไทยออมสินธกสก็ต้องดูแลตรงนี้พักหนี้ในเรื่องของบรรดาครูข้าราชการต่างๆลดดอกเบี้ยต้องปรับโครงสร้างหนี้ส่วนหนี้นอกระบบนี่โอ้ท่านผู้ชมครับผมวิงวอนเลยนะครับว่าโอ้โห มันเรียกว่าโหดมากเรียกว่าถ้าต้นทบดอกดอกทบต้นคิดละร้อยละสามสิบร้อยละห้าสิบถ้าไม่ให้เนี่ยนะครับก็จะมีการข่มขู่ทำร้ายร่างกายทำลายทรัพย์สินกันเนี่ยนะครับอันนี้ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็ต้องดูแลกันตรงนี้นะครับถามว่าจะดูแลได้มากน้อยขนาดไหนเนี่ยก็ต้องอาศัยผู้มีอิทธิพลที่เข้ามาดูแลตรงนี้เนี่ยนะครับซึ่งเมืองไทยเนี่ยมีทั้ง Godfather ทั้งอิทธิพลเนี่ยผู้มีอิทธิพลเนี่ยอย่างมากมายทีเดียวเนี่ยนะครับในขณะเดียวกันครับคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรได้นั่งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่เนี่ยนะครับคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนได้เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ท่านใหม่ก็คงจะรื้อฟื้นในเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์นะครับก็ พรรคสีฟ้าก็คงจะต้องดูกันนะครับว่าจะมีสสจะสูญพันธุ์หรือไม่อย่างไรแต่ผมก็เชื่อว่าน่าจะมีสสอยู่ประมาณสักยี่สิบกว่าคนเนี่ยครับแต่ก็ต้องแสดงความยินดีกับท่านชวนหลีกภัยนะครับยังมีเลือดสีฟ้ายังปักหลักอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์แต่ท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะสาธิตปิตุเดชะสาธิตวงศ์หนองเตยและอีกหลากหลายคนก็เลือดไหลออกไปส่วนจะไปทำอะไรก็ตามแต่ก็คงจะต้องดูกันเนี่ยแหละครับ อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรก็เรียกว่ากลับมาเมืองไทยแล้ววันที่ยี่สิบสองสิงหาคมแต่ปรากฏว่าอยู่ไม่เพียงไม่กี่ชั่วโมงไปอยู่ที่เรือนจำและก็ มีอาการป่วยแล้วก็เรียกว่าจะต้องออกจาก ที่เรือนจำไปพักที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับก็อยู่ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะครับแล้วก็ได้ถูกพระราชทานอภัยโทษจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบจากแปดปีเหลือหนึ่งปีแล้วก็มีกฎกระทรวงยุติธรรมกับกรมราชทัณฑ์ว่าให้เรียกว่าออกมาพักโทษจะพักโทษได้มากน้อยมากน้อยขนาดไหนอย่างไรและกลับไปอยู่บ้านได้เมื่อไหร่ครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันอันนี้เราก็ต้องติดตามกันนะครับว่าปีใหม่ไปแล้วจะเป็นมกราคมหรือกุมภาพันธ์ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่มาติดตามประเด็นข่าวเด็ดๆอีกประมาณสัก ห้าหก นาทีในช่วงสุดท้ายครับพักสักครู่ครับ เรื่องสมรสเท่าเทียมกันเนี่ยนะครับเมื่อมาทั้งสองสัปดาห์ที่ผ่านมาสภาผู้แทนราษฎรก็เปิดสมัยประชุมเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาก็มีการออกพรบหรือเรื่องกฎหมายสมรสเท่าเทียมก็สำหรับผู้ชายและผู้ชายก็แต่งงานกันได้ผู้หญิงกับผู้หญิงแต่งงานกันได้เนี่ยนะครับและโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของเด็กรุ่นใหม่ไม่ค่อยเกิดกันสักเท่าไหร่เนี่ยนะครับก็เรียกว่าผู้ชายกับผู้ชายแต่งงานก็ได้ผู้หญิงผู้หญิงก็แต่งงานก็ได้ก็อาจจะไปเรียกว่าไป รับเลี้ยงเด็กกำพร้าเอามาเลี้ยงกันขึ้นมาก็ในรอบ เจ็ดสิบเอ็ด ปีไม่เคยมีเด็กรุ่นใหม่เกิดขึ้นมาเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนี่ยนะครับในขณะเดียวกันในเรื่องของการสรุปข่าวเด่นๆเนี่ยนะครับก็เรียกว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลในอดีตเนี่ยนะครับก็คิดว่าได้คะแนนมาสูงที่สุดในการเลือกตั้งแต่ก็ปรากฏว่าขออนุญาตใช้คำนี้นะครับไม่ได้คิดดูหมิ่นดูแคลนคุณพิธาเลยแต่ก็เรียกว่าผิดหวังแล้วก็แห้วจาก ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งช่วงแรกๆก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจมากจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ก็ปรากฏว่าในเรื่องของพรรคร่วมรัฐบาลและไปเจอในเรื่องของหมิ่นมาตราหนึ่งร้อย สิบสอง และก็พรบคอมพิวเตอร์และหุ้น ไอ ที วี อันนี้ก็ศาลพิพากษาว่าให้พักในเรื่องของการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในที่สุดคุณชัยธวัฒน์ก็ได้เป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลและเป็นหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านนะครับในขณะเดียวกันในเรื่องของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หุ้น ไอ ที วี แล้วก็พรบคอมพิวเตอร์จะมีการพิจารณาวินิจฉัยจากศาลวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมก็คงต้องลุ้นกันนะครับว่าคุณพิธาเนี่ยจะรอดหรือไม่รอดเนี่ยนะครับในขณะเดียวกันนะครับก็คงจะต้องดูว่าในเรื่องของ ในเรื่องที่สำคัญสำคัญทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับสลดมากๆครับเด็กวัย สิบสี่ ก่อเหตุยิงกราดในห้างสยามพารากอนซึ่งในอเมริกานี่ก็มีการกราดยิงมาจำนวน มากมายทีเดียวเนี่ยนะครับเรียกว่า ในประเทศอเมริกาเนี่ยครองอันดับที่หนึ่งกราดยิงมากที่สุดในห้าปีเนี่ยนะครับก็ทั้งในเรื่องของอาจจะถูกบูล่งบูลลี่เอาปืนมาซื้ออาวุธปืนได้ง่ายที่สุดแล้วก็กราดยิงกันมาโดยตลอดเนี่ยนะครับประเทศไทยก็เอาอย่างปรากฏว่าเด็กอายุสิบสี่เนี่ยนะครับก็กราดยิงในห้างสยามพารากอนเสียชีวิตไปสองรายบาดเจ็บไปทั้งห้าท่านนะครับแล้วก็เสียเป็นทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติแต่เมืองไทยก็เกิดขึ้นไม่ค่อยมากสักเท่าไหร่เนี่ยนะครับก็เรียกว่ามีการทั้งปล้นทงปล้นทองแล้วก็ยิงปืนกราดยิงไปทั่วนะครับก็มีเด็กเสียชีวิตไปแล้วเมื่อประมาณสักหลายๆเดือนที่ผ่านมาแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับเด็กทั้งหมดเนี่ยวัยสิบสี่ก็ก่อเหตุกราดยิงขึ้นมาเนี่ยนะครับตำรวจนำหมายจับค้นบ้านบิ๊กโจ๊กหาหลักฐานนะครับแต่ไม่ได้ค้นเข้าไปในบ้านเนี่ยนะครับก็คือหน่วยคอมมานโดก็ไปขอเรียกว่า บิ๊กโจ๊กนะครับหรือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรซึ่งวางหมากตัวเองว่าอาจจะได้เป็นผบตรในอนาคตแต่ในขณะนี้เนี่ยนะครับอนาคตท่านจะได้เป็นผบตรหรือไม่ก็คงจะต้องเฝ้าติดตามกันเนี่ยนะครับว่าจะตามรอยท่านต่อศักดิ์สุวิมลซึ่งได้เป็นผบตรแบบกระทันหันในช่วงจากบ่ายสองโมงซึ่งไม่ได้เป็นแต่บ่ายสี่โมงเย็นก็ได้เป็นผบตรนะครับซึ่งท่านต่อศักดิ์สุวิมลก็ถือว่าเป็นคนที่ ใสสะอาดแล้วก็ทำงานอย่างซื่อตรงอย่างบริสุทธิ์แต่ท่านเหลืออายุราชการอีกเพียงไม่กี่เดือนนะครับก็จะเกษียณอายุราชการในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เนี่ยนะครับในขณะเดียวกันนะครับก็ อดีตผู้ว่าหมูป่าเสียชีวิตนะครับไม่น่าเชื่อนะครับในวัยห้าสิบแปดปีคนทำงานใกล้ชิดเปิดเผยก็ป่วยเป็นโรคมะเร็งครับผู้ว่าทุ่มเททำงานจนวาระสุดท้ายนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับในขณะเดียวกันครับก็มีอีกหนึ่งข่าวสองสามข่าวที่สำคัญที่สุดก็คือว่าในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญครับในเรื่องของที่จะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งทั้งคุณนิกรจำนงประธานอนุกรรมการรับฟังความคิดเห็น นะครับจากประชาชนเกี่ยวกับทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งท่านอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์เป็นคนทำก็ระบุว่าให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรกำหนดนะครับว่าทั้งหมดมีหนึ่งร้อยคนหนึ่งร้อยคนนี้ให้มีการเลือกตั้งทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยมาจากการเลือกตั้งจังหวัดละหนึ่งท่านและยี่สิบสามท่านเนี่ยนะครับให้คัดเลือกโดยรัฐสภานี่เป็นเป็นโมเดลเป็นรูปแบบนะครับยังไม่ได้ข้อสรุปใดๆทั้งสิ้นก็จากผู้เชี่ยวชาญทั้งนักวิชาการผู้มีประสบการณ์ทางรัฐศาสตร์รัฐประศาสนศาสตร์นิติศาสตร์อะไรต่ออะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับและผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายแต่ในขณะเดียวกันจากฝ่ายค้านเนี่ยนะครับก็บอกว่าโดยมีการทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะมีการเลือก ในลักษณะแบบให้เหมือนกับสสกับสวนะครับแบบทั้งแบบแบ่งเขตกับบัญชีรายชื่อดูฟังดูแล้วน่าจะสับสนวุ่นวายพอสมควรแต่ผมเห็นด้วยนะครับว่าน่าจะมีการเลือกกลุ่มนักวิชาการตรงนี้นะครับยี่สิบสามท่านเนี่ยมาจากผู้ที่มีทั้งความรู้นักวิชาการนักรัฐศาสตร์นักนิติศาสตร์ด้านรัฐประศาสนศาสตร์ประสบการณ์ทางการเมืองและคนรุ่นใหม่เยาวชนนะครับโดยเฉพาะยิ่งผู้พิกงผู้พิการกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งหลายหลากหลายเพศเรียกว่าเอามา เรียกว่าผสมผสานกันระหว่างคนยุคเก่ากับคนยุคใหม่เอามาผสมสานกันแต่ประเด็นมันมีอย่างนี้ครับท่านผู้ฟังครับท่านผู้ชมครับประเด็นก็คือว่าขณะนี้เนี่ยยังอยู่ในการพิจารณาของสมาชิกของสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรซึ่งท่านภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็เรียกว่าอยู่ในแกนนำของพรรคร่วมรัฐบาลและเป็นนักยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยนะครับบอกว่าทั้งหมดเนี่ยก็จะมีทั้งสามแนวทางนะครับว่าจะมีการพิจารณากันซึ่งคำถามแรกเลยนะครับจะถามประชาชนว่าสมควรจะยกร่างรัฐธรรมนูญ อันใหม่ไหมจะถามประชาชนจะทำประชามติอันนี้ถ้าประชามติอันนี้ผ่านนะครับว่าควรจะยกร่างก็จะยกร่างทั้งหมดไปเลยเนี่ยว่าจะยกร่างทุกๆมาตราไหมนะครับและยกร่างมาตราใหม่ทั้งหมดไหมซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ในกระบวนการขั้นตอนของการพิจารณาตรงนี้เนี่ยนะครับซึ่งน่าจะได้ความคิดเห็นรูปแบบการยกร่างจากสสรเนี่ยซึ่งขณะนี้ยังไม่ไม่มีความชัดเจนนะครับว่าจะมีการยกร่างได้สสรแต่ผมเห็นด้วยว่าน่าจะมีจากเลือกตั้งทั้งหมดเนี่ย หนึ่งร้อยท่านเจ็ดสิบเจ็ดคนจากต่างจังหวัดแล้วก็เลือกตั้งทั้งหมดเนี่ยให้เป็นประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์แบบที่สุดและในขณะเดียวกัน ยี่สิบสาม คนนั้นก็มาจากกลุ่มหลากหลายนักวิชาการผู้มีประสบการณ์และเยาวชนคนรุ่นใหม่แล้วก็จากเรียกว่ากลุ่มหลากหลายอาชีพหลากหลายเพศมาเข้ามารวมกันตรงนี้เพราะสังคมปัจจุบันนี้เป็นสังคมยุคใหม่เราก็คงจะได้เห็นภาพชัดเจนน่าจะประมาณสักนู่นนะครับแต่ถามว่าอันนี้เป็นการวิเคราะห์ทางการเมืองเนี่ยนะครับว่าการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยจะเสร็จสิ้นเมื่อไหร่จะอย่างไรเนี่ยนะครับผมคาดการณ์ว่าคาดการณ์เนี่ยนะครับว่างานนี้ยืดเยื้อแน่นอนเนี่ยนะครับแล้วก็จะได้เสร็จสิ้นเมื่อไหร่เพราะว่า ในตัวรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นเนี่ยเป็นฉบับที่ปราบโกงเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนตามตรงแล้วครับว่าจะเสร็จเมื่อไหร่จะยกร่างแล้วเรียบร้อยเมื่อไหร่แล้วก็จะผ่านสภาผู้แทนราษฎรเมื่อไหร่แล้วจะโปรดเกล้าเมื่อไหร่เนี่ยแต่แน่นอนนะครับว่าห้ามแตะหมวดหนึ่งหมวดสองและไม่มีการแตะต้องในเรื่องของมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอย่างเด็ดขาดเนี่ยนะครับก็คงจะต้องดูกันนะครับว่าในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรกว่าจะได้ข้อสรุปใหม่ๆทั้งหมดเนี่ยคงจะต้องดูกันทั้งหมดทีเดียวเนี่ยนะครับในขณะเดียวกันเรื่องหมูเถื่อนก็ต้องกราบเรียนท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทั้งหลายนะครับว่าเรื่องหมูเถื่อนนั้นเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นในยุคนี้หรอกครับในในเรื่องนี้มันเป็นหนึ่งประเด็นเท่านั้นเองในเรื่องของการทุจริตฉ้อราษฎร์บังบังหลวงเนี่ยมันมีเรื่องของยาบ้งยาบ้าในเรื่องของส่งส่งส่งสวยเนี่ยมันเป็นปัญหาหมักหมมมาอย่างยาวนานเรื่องปัญหาการฉ้อโกงของบรรดาเจ้าหน้าที่ตำรวจของภาคเอกชนในเรื่องของอะไรต่ออะไรต่างๆอันนี้ก็ต้องปราบปรามอย่างแท้จริงและเรื่องของปัญหาแรงงานเนี่ยนะครับก็ท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจปราการก็เอาจริงเอาจังมากที่จะช่วยเหลือแรงงานขั้นต่ำจาก สาม ร้อยสามสิบ บาท สามร้อยเจ็ดสิบ บาท เพิ่มอีก สอง บาท ถึงถึง สิบหก บาทก็จะได้รับข้อยุติ หรือได้ชัดเจนเนี่ยจากไตรภาคีคือเอกชนนายจ้างแล้วก็บรรดาข้าราชการประจำเนี่ยนะครับในเรื่องของแรงงานขั้นต่ำ น่าจะประมาณวันที่ สิบเจ็ด มกราคมก็คงจะต้องดูกันนะครับว่าแต่ลูกจ้างแน่นอนครับเฮแน่นอนอยากได้เงิน ถึง สี่ร้อย บาท แต่จะได้หรือไม่ได้ขนาดนั้นเนี่ยก็คิดว่าไม่น่าจะได้ขนาดนั้นเนี่ยนะครับก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปครับจริงๆแล้วมีประเด็นข่าวเด็ดๆเยอะแยะมากครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่เวลาเราหมดแล้วนะครับก็ขออวยพรนะครับว่าขับรถขับรา ขากลับอันนี้ก็ไปกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับขับรถขับราขากลับเนี่ยห้ามดื่มสุราเด็ดขาดแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือว่ามีคนขับรถทั้งสองคนเพราะรถจะติดมากตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเดินทางกลับบ้านเนี่ยนะครับก็อากาศเย็นสบายและขอให้ทุกท่านนั้นเนี่ยมีแต่ความสุขความเจริญและมั่งคั่งร่ำรวยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่ครับอาทิตย์หน้าเพื่อสวัสดีปีใหม่กับชาวไทยทุกคนครับพบกับผมใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองพันยี่สิบสี่ ครับสวัสดีครับ